จ้าสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะ วันนี้มาหาหญ้าให้กับน้องฟ้าใสของเรานะคะ หญ้าโอ้โหสวยมากเลยนะคะ นี่ ฟ้าใสคงจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ ลำใหญ่มากเลยนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ เป็นกอเป็นกอก็สวยนะคะ ดูอืมมาตัดที่บ้านของพ่อควานนะคะ อ๋อ มี ต้นไผ่ด้วยนะคะ ยอดไผ่อ่อนๆนะคะ นี่ฟ้าใสก็ชอบนะคะ นี่กำลังกินเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ น่าอร่อยเนาะใสเนาะ ของชอบของโปรดนะคะ ดูนะคะ หญ้า อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็น หญ้าหวานนะคะ ฝั่งนี้ก็ปลูกหญ้าหวานกันนะคะ ซีกนี้นะคะ อืมนะก็ควานตัดหญ้าเอ้ตัด ไผ่นะคะ ยอดไผ่อ่อนๆนะคะ ที่กำลังขึ้นนะคะ ให้กับน้องฟ้าใสของเราได้ทานนะคะ ช่วงนี้ก็หากันนะคะลำบากนะคะ ช่วงนี้หญ้านะคะ เป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะคะ ต้นกล้วยแถวนี้ก็เอาไปให้ฟ้าใสกินหมดแล้วนะคะ นี่ก็กำลังขึ้นนะคะ อืม นี่นะคะ สวยนะคะลำลำเป็นลำใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นกอไผ่นะคะ นี่ ยอด สวยๆทั้งนั้นเลย ยอดอ่อนกำลังทานเลยนะคะน้องอ้วนของเรา ของโปรดแน่นอนเลย พ่อควานสู้มากเลยนะคะ เพื่อให้น้องช้างเราได้ทานนะคะ พอต้นว่าว่าออกลูกยังเอ้ยมันสุกยัง อ๋อ นู่นฝั่งนู้นเป็นต้นว่านะคะ นี่มองเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ ลูกใหญ่มากขอบอกนะคะ ต้นว่านะคะ ลูกลูกว่าต้นนี้นะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ รสชาติก็ออกจะ หวานนะคะ มีมีฝาดนิดนึงนะคะ มีฝาดนิดนึงถ้าสุกมากๆก็จะหวานเจี๊ยบเลยนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนเวลาเราปลูกไหมก็จะ ตัวไหมก็จะกินใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนนะคะ ลูกสุกก็กินได้นะคะ ลูกสุกเขาเรียกอะไรนะพ่อควานบลูเบอรี่นะคะ ยังไม่มีนะคะ ต้องรออีกสักอีกสักนิดนึงนะคะ ถึงจะมีลูกออกนะคะ มีประโยชน์นะคะ นู่นฝั่งนู้นออกแล้วนะคะ แบบบลูเบอรี่นะคะ มีไม่เยอะนะคะ นี่อ่ะพ่อควานได้ถึงไหนละ อืมเป็นกำลังใจให้กับฟ้าใสกับคุณตาทองดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพ่อควานนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ช่วงลำบากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ น้องฟ้าใสของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็อ่ายงให้เรื่อยๆดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะคือติด